ชัดบ่ละนั่น
72 72
ตะกี้เขาก็ว่าเขาที่มาให้ตลอดปี
อืม
มีโชคตลอดปีมันก็ได้มาจนตลอดปีของเขาอีหลีอ่ะ
อืม อันผีเชี่ยวมาหาจักเที่ยบ่เดี๋ยวนี้
โอ้มือหนึ่งมาไม่ยิ่ง
โอ้มาอยู่บ่
มา โอ้ยมาหาแต่ตอนเราบ่เห็นตั้งแต่บ่อยู่กันนะ
อืม
มาจะได้แล้วว่าซั่นดอก เขามาเอาเหล็กก็ได้หลาย
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้เป็นเพียงแนวทางในการเลือกซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาล ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
ยายต๋องหวัดดีคร
เฮียตองสวัสดีครับ
ับหวัดดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีคร
ผมสวัสดีครับสวัสดีคัรับ
บ
สวัสดีค่ะ
ดีมีแห้งทุกคน
ผู้ใหญ่ต๋องนะคะ
ครับ
ผู้เฒ่าเฝ้าป่าช้านะคะ FC
ปู่ฤาษีต๋อง หรือว่าพ่อใหญ่ต๋องผู้เฒ่าเฝ้าป่าช้า
โอ้
ค่ะ
ครับ
สามซื้อบนตัว
ในหมองนี้ป่าช้าเด้
ปราสาท
เราอยู่มา20กว่าปี30ปีแล้ว
ค่ะ
อืม
อยู่ป่าช้า
กำนันก็อยู่นี่ผู้ใหญ่บ้านก็อยู่นี่ผู้ช่วยหยังอยู่นี่หมด
โอ้เป็นหมู่บ้านผี
หัวหน้าผีก็อยู่นี่ เป็นหัวหน้าผีก็อยู่นี่
เป็นหัวหน้าผีก็นี่คนเขาจำก็อยู่นี่
อืม
เลี้ยงหมด
มาตามตัวเลขแนวทางของปู่ฤาษีต๋องเป็นประจำแต่งวดที่แล้วบ่ได้มา
ครับ
เป็นจังไดปู่ งวดที่ผ่านมานี่เป็นจังได ฝันดี ตีเป็นเลขถือบ่
ฝันดีอยู่ งวดนี้ฝัน
เอางวดนี้เลยติ
งวดที่แล้วที่ว่าได้ตัว
ฝัน
92
นั้นแม่เก่าสองอ่ะแม่พ่อเฮียตอง
เออ
งวดที่แรกก็92
ครับ
แล้วมันสิไปนับของเก่ามัน
โอ้บ่ได้มาเสียดาย
นับของเก่า 91ได้บาทนี่
อ่ะ
อืม
92 91ได้แต่เก่ามันออก
อืม
งวดที่แล้ว92บ่พ่อ
92
ไปจะไดมาจะได92พ่อ
โอ้ย92ก็ฝันเห็นพ่ออยู่หัวเฮา
ความฝันบ่ค่ะ
ความฝัน
ค่ะ
92นั่น ฝันว่าไปเผาพ่ออยู่หัวนี่สองเทีย
อืม
ค่ะ
พอภูมิพลเฮาเนี่ย
ครับ
เอ้าเผาไปแล้วทำไมที่ได้เผาอีกเห็นไหมที
ค่ะ
ราชการที่เก่าเฮานี่นะ
ราชการที่เก่า
โอ้ ฝันว่าได้ไปเผาเพิ่น
ได้ไปเผาเพิ่น
อืม
บาดนี่ก็ งวดหลังมัน ได้91 92นั่นล่ะ
ค่ะ
อืม
บัดงวดหลังมาบัดออก91จังซี่
อืม มันมักสิออกถ้าฝันแบบนี้เนาะ เอาผ่านไปงวดที่แล้วบ่ได้มา
มัก
อืม
งวดที่แล้วบ่ได้ฮอดทายพี่น้อง
เอางวดนี้ฝัน เราไปงวดนี้
วันนี้ก็ฝัน ว่าหมากินหลานย่างแต่กระดูกไปเอาหลานไปเห็นแต่กระดูกกองอ้อย
เอา มาแบบไหน
หมากินหลาน
หมาเจ้าของนี่ละ
กินหลาน
ย่างแต่กระดูกกองอ้อยว่ะ
ก็ว่ามากินคน
หลานละหลานไม่ยิง
หลานสาว
โอ้หลานไม่ยิง
ก็เลยตี40
โอ้หลานสาวจะขวบค่ะจะขวบ
มัน นี่เลยขวบนึงคือสองนี่ละ อยู่ระยะนี่ละ
โอ้หลาน เอา
ฝันทำนี่บ่ฝัน
เออบาดนี้ก็ ฝันเห็นกับแกสองหัว มีหกขา
เอา
เออ
กับแก่สองหัว
62บัด
62
กับแก่สองหัวหกขา
เออ
เลยตีเป็น 62
หางเดียว
ฮะ
มีอยู่หางเดียว
มีหางเดียว
เออ
ฝันเห็นกับแก้
สองหัวหกขา
เออสองหัวหกขา
หางเดียว
หางเดียวจังได้ละบาดนี้
หางเดียว
ตีงานนั่นก็261มาซั่นตัว
นั่นแหละ
26แล้ว
เราตี26
ตี26แล้วมันสองหัวอันนี้ตีหัว
ตีตัวใดพ่อ
ตี62ว่ะ
ตี62
เออ
อันหางเดียวบ่ตีใส่น้ำเด้นี่
โอ้หางเดียวบ่ตีมันก็61ซะตี
นั่นแล้ว
เออ
16 26 261ไปเสร็จแล้ว
เออ261
261 162ได้อยู่บ่พ่อ
เออเป็นเลขสามตัว
ค่ะ
อันสองตัวนั่นฝันเห็นหมากินหลาน
เออ
หมากินคน
หมากินคนว่าที่มาเอาหลานมาเดินแต่กระดูกกองเอาเนาะตาย
หลานนี่เป็นผู้หญิงเราเลยตีเป็น4
เออตีเป็น4 40
40เอาเขียนพิมพ์เลยลงพิมพ์จะได้โชว์ให้ FC ดูนะครับ เพราะยังตองนี่แล้วฝันแม่นเด้อหลังเทียบบ่แม่นความฝันเด้เราเหลียวขึ้น
โอ้ยตะกี้เขาก็ว่าเขาที่มาให้ตลอดปี มีโชคตลอดปีมันก็ได้มาจนตลอดปีของเขาอีหลีอ่ะ
อันผีเชี่ยวมาหาจักเทียบ่เดี๋ยวนี้
โอ้มื้อหนึ่งมาไม่ยิ่ง
โอ้มาอยู่บ่
มา โอ้ยมาหาแต่ตอนเราบ่เห็นตั้งแต่บ่อยู่กันนะ มาจังได๋แล้วว่าซั่นดอกผู้อันเขามาเอาเลขก็ได้หลายก็เลยบ่ได้ถามเรื่องเลขกันนะ
โอ้
เลยเว้ากันไปกันมาเอาเลย ย่างมีไปมีมันก็แล้วเลย
มาหาซื่อๆบ่ได้เลขตัวนี้ อันเซี่ยวอันนั่นนี่อันบักกิมมี่อิหยังว่านั่นไหม
แล้วนั่นหมอนั่นมิตรที่นี่ว่า
มีซีดีเลย
เออ
บ่แม่นกลับไปอิสราเอลหรอบ่ไปลบหรอวะ
ย่านไปพุ่นล่ะ
จิมมี่ไหม โอ้ย
เอาพ่อใหญ่ตองมีตัวไหนนะครับ
นี่เท่านี้แล้วได้เท่านี้
ตัวไหนครับ
ได้เท่านี้แล้วตีให้เท่านี้
เออ
มี40 61 62แม่นบ่
เออ61 62
ถูกบ่นี่
เออเออ40เออ40 04ไปนั่นล่ะ
40 61 62เนาะ
อืม
สามโตมีบ่ครับพ่อ
เออสามตัวอันนั่น
สามตัวตัวเดียวเนาะ
สามตัวกับ162ไอ้ 26เออกับแก้
แล้วแม่นไอ้กับแก้
แก้
กับแก้
แก้เกตดิ
สองหัวหกขา
ฮะ
สองหัวหกขาแล้วว่า
กับแก้ก็ตีเป็น7นี่แหล้ว726เนาะ ถูกต้อง
ลองไปเบิ่ง
ตีให้เราเลยตีให้
เอากับแก้เนาะ
เอา
726ครับอาจารย์
เอาเขียนไปเลย
ตัวเดียวพอ
เออเท่านั้นจบ
ตอนนั้นจบแล้วว่า
จบจบจ
อ๋อ เฮ็ดหยังน้องบ่ได้
เขียน อ่ะ เดี๋ยว อย่าฟ้าว
เอา ให้เราให้ไปเลย
เราสิเขียนลงดินติ
เออ ให้เราเขียนลงไป
เราเขียนก็ได้
พ่อเฮ็ดหยังบัดนี้พี่น้อง
เอาเขียนให้เราเขียนให้เบิ่งหน่อย กำลังกวดแล้วบาดนี้ กวดแล้ว กวดแล้วพี่น้อง
อยู่ดีๆ เพิ่นก็กวาดพี่น้อง เบิ่งก็ดู
เอา
มันหกแล้วหวะ เราเคยกวดเนาะ
มันหกบ่
เอา
มันบ่แปดเนาะ
นี่แต่เก่าเราเขียนลงดินให้นี่ บ่มีพลาดเด้ นี่เขียนแล้วพี่น้อง เขียนแล้ว ตัวใดเนาะบาด
ลืมเลย
นั่น
โอ้
นั่น เขียนสามตัว
เอา เดี๋ยวเราจะเขียนให้ นี่
เอาแล้ว
ทีมงานเราเขียนแล้วๆ ทางคุณ อันนี้เราเขียนลงดิน
ชัดบ่ล่ะนั่น
72 นี่ 6
726
726
เอาหม่องใดเนาะบาด
26
พ่อเขียนให้ 726
เลขหยังละบาด
เออ ไม่ชัดเลย
โอ้ 40
40
ไกลจะไปไป
เอาไกลไปเรื่อยแล้วครับ เอา
ตัวน้อยเนาะ
ตัวน้อย
726 40
ที่เนี่ยที่หลายนะ
โอ้
726 แล้วก็ 40 นะคะ FC
ยังละบาด 61
ตามไป ตามไป
ตามเบิ่ง ตามเบิ่ง
เอา
เอา เขียนลงดินหรอก
โลด
เขียนลงดินหรอก มันแม่น มันขังแล้ววะ
มันจังขัง สอง
จะถือ สอง
แม่นบ่
62
62
61 62
ติ
เอาไหม เอาไหม เอาไหม
เอาไหม เอาไหม
มันจะออกไป
เอาให้เน้นๆ เลย เน้นๆ เลย
หก
โอ้ กระดานดำเนี่ยมันขึ้น
กระดานดำ
กระดานดำ
สองติ
62 โอ้ย คันเบิ่งจังซี่มันก็บ่ค่อยชัดแล้วเนาะ เอา เดี๋ยวเขียนให้เบิ่งใหม่ชัดๆ
มาโชว์ มาโชว์
เอาอีหยัง
เอามือเขียนซ้ำอีก
ย้ำ
เราว่าบ่ชัด เราเขียนให้เบิ่งใหม่ เออ นี่บาดนี่
ของมันคักแฮง
เอา 61 แล้วนั่น
หนึ่ง
61 62 อันนั้นมันยัง 40
เขียนกลับไป เขียนกลับหลัง เอา
เขียนกลับหลังเด้
อันนั้น อันสามตัวเด้อบาดนี่
สามตัว เอา
ที่แรกไปหน้านะครับ กลับหลังนะครับ
หก สอง เจ็ด
นั่น 726 40 61 62 แค่นั้น
เอา 726
พูนทีมงานเขาเขียนไว้แล้ว
40 61 62เอาพ่อใหญ่ตองคุณเด้อ
เดี๋ยวเห็นเบิ้งชัดๆให้พ่อใหญ่ต๋องถือโชว์ให้แน่ครับ
ถือให้เพิ่นเบิ่งแน่นั่น
เอานี่
ของแท้น่ะเอา
เพี้ยของแท้
ของแท้บ้านี่
มา
ของแท้
ของแท้
เอาเป่าคาถา
อยู่นี่
เป๊ะเป๊ะ
ใส่ในพ่อใหญ่ตอง
เอาเป๊ะเป๊ะเด้อ
เอาเป๊ะเป๊ะ ตัวเป๊ะเป๊ะเลยออกแท้
นี่ละนี่ ในความฝันน่ะวันนี้ละ
อืม
ตัวนี้บ่พ่อ
เออสนี่ละนี่นี่สนี่
ให้เท่านี้บ่
เออ
มีตัวใดแน่พ่อ
726
เออ726 40 61 62
ค่ะ
เอา นี่เอาแคปพี่น้อง
นะเมือง นั่น
ชัดเจนนะพ่อเนอะ
ครับ
อ่ะคุณตาตอง
ดุดจักหน่อยหนึ่งครับทั้งนี้
แคปหน้าจอนะคะ FC เฮงๆปังๆรวยๆเด้อพี่น้อง
พ่อใหญ่ต๋องนะครับ
627
ฤาษี
26เลขสามตัว
ฤาษีต๋อง
ต๋องหรือว่าผู้เฒ่า
สีตองเฝ้าป่าช้า
เฝ้าป่าช้า
ผู้เฒ่าต๋องเฝ้า
นี่ครับ
หันมาทางนี้หน่อย
ป่าช้านะคะ FC
เออ
เออชัดเจนชัดเจน
726 40 61แล้วก็62 1 กรกฎาคม 2568เด้อพี่น้องมันหมานทุกคนค่ะ
สาธุสาธุ
สาธุค่ะ
งวดที่แล้ว92เต็มๆนะครับงวด
โอเคครับผมอ่ะ
ที่แล้วไม่ได้มาตามงวดนี้ได้มาแล้วนะครับ
ขอบคุณพ่อใหญ่ตองมากๆครับ
นี่
ขอบคุณครับสวัสดีครับ
นี่ครับ นี่726 40 61 62รัฐบาลไทยงวดวันที่1กรกฎาคม2568
ครับผ
บอกแบบเรานะ
ม
68
68
68
68 จัดตรงใจจ้าชอบ
68 อย่างนี้
เออแปดละลา
กระจัดค่ะ
มากระจัดกัดกระพานนะครับเป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับขอบคุณไม่ต้องหลายๆครับผม
เป็นแนวทางค่ะเป็นแนวทาง
แต่ร้านก๋วยเตี๋ยวมันนว่าร้านอีเปอเนาะเปอเป็นไดนอตัวว่า
อ๋อ
ไป
สำหรับคลิปนี้ก็ ลำลากันไปนะครับมาตามให้แล้วนะครับปู่ฤาษีตองหลายๆคนคอมเมนต์เข้ามาบอกตามให้หน่อยนะครับวันนี้ตามให้แล้วนะครับก็
ค่ะพ่อ
เอาไปวิเคราะห์พิจารณานะครับเป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ
บ่เผ็ดนี่มันอีหยังอีน้อที่นี่เนาะว่า มันไปกำนะพริกขี้หนูว่าแดกแต่ว่าอยู่
<laughs> เอาเราเบาเรียงภาษาลาว
โอ้เขาเอิ้นถึงเขาอีหลี เออ
เข้ามาแล้วนะครับเบิ่งแล้วมักแล้วชอบแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในเด้อครับเด้อที่สำคัญนะครับทาง
อ่ะลุกกันเบิดหรือเปล่าฤาษีตอง เดี๋ยวนี่เอาตัวนี้ผมนี่
YouTube อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อที่จะบ่พลาดรับชมคลิปใหม่ๆเนาะมื้อนี้มากันหลายครับมื้อนี้ทีมงานมากันหลายครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับ ไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ
อย่าลืม กดติดตาม ช่องบ่าวอีสานทิดแก่น